ท่านประธานแต่งตัวแบบนี้จะไปไหนเหรอครับ
ฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่นนะคะ
โดนัทไหมคะ โดนัทค่ะ สดๆ ใหม่ๆ เลยนะคะ
กิ๊ก
อ้าวแพม
นี่แกก็มางานเลี้ยงรุ่นเหรอ
ใช่
แล้วนี่มายังไง
อ๋อ พอดีว่าฉันเดินมาน่ะ ฉันเอาขนมมาขายด้วยนะ
แกนี่นะ ขยันยังไงก็ขยันแบบนั้นเลย ไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ฉันหิวแล้ว
ไป
เดี๋ยวนะ นี่ใครให้พวกแกเข้ามา
หยง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้าง
อย่าบอกนะ ว่าแกคือ แพมหัวหน้าห้องนั่นเหรอ ส่วนอีกคนก็ กิ๊ก แหม สภาพพวกแกสองคนเนี่ย ฉันจำแทบไม่ได้เลยนะ
ทำไม สภาพพวกฉันมันทำไมเหรอ
ก็ไม่ทำไมหรอกนะ ก็แค่ คนหนึงเป็นคนงานก่อสร้าง ส่วนอีกคนก็แม่ค้าขายขนมข้างทาง ยังกล้ามางานเลี้ยงรุ่นกันอีกนะ
เป็นแม่ค้าเป็นคนงานแล้วมันทำไมเหรอ พวกฉันไม่ได้ขอข้าวเธอกินนี่
มันก็ไม่ยังไงหรอกกิ๊ก ถ้าพวกเธอไม่อายเนี่ย แต่ฉันอายแทน ที่มีเพื่อนแบบนี้ ทางที่ดีพวกแกกลับไปเถอะนะ ก่อนที่เพื่อนคนอื่นเขาจะเข้ามา จะได้ไม่ขายขี้หน้าด้วย โดยเฉพาะแกนะยายแพม ฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ
ถ้าเพื่อนคนอื่นจะดูถูกขนาดนั้น ฉันเองก็ไม่อยากคบเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน ไปกันเถอะแพม ไปนั่งโต๊ะอื่นดีกว่า
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า คือ ร้านเราเป็นร้านอาหารหรูชุดลูกค้าไม่น่าจะเหมาะสมนะครับ
ไม่เหมาะสมอะไรกัน พวกฉันก็มีเงินจ่าย ทำไมจะกินร้านนี้ไม่ได้
ก็เขากลัวลูกค้าดีๆหนีหมดนะสิ ฉันว่าพวกแกกลับกันไปเถอะนะ คนรากหญ้าอย่างพวกแกเนี่ย กินอาหารข้างทางก็ถูกแล้วนี่
ไปกันเถอะกิ๊ก ไปกินร้านข้างนอกก็ได้ ฉันหิวแล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ ฉันจะกลับมาซื้อร้านนี้เลย
ใจเย็นๆก่อนสิกิ๊ก โมโหแบบนี้เดี๋ยวก็แก่เร็วหรอก
ก็มันน่าโมโหไหมล่ะ ดูถูกกันอยู่ได้ ยังกับพวกเราไม่ใช่คน
ช่างเขาเถอะ เขาจะพูดอะไรก็ช่างเขา แค่แกมีฉันเป็นเพื่อนก็พอแล้ว
ไหนแกบอกว่าแกหิวไม่ใช่หรอ ฉันเหลือขนมอยู่ถุงนึง แกเอาไปกินนะ
ขอบใจนะ แกก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันนี่ งั้นเราแบ่งกันคนละครึ่ง
จริงสิแพม ฉันได้ข่าวมาว่าแกเรียนต่อไม่ใช่หรอ แล้วไปไงมาไง ทำไมแกได้ทำงานก่อสร้างล่ะ
อ๋อ คือฉันเรียนไม่จบน่ะ แล้วที่บ้านก็ทำงานก่อสร้าง แล้วแกล่ะ ไหนบอกว่าได้ทุนไปเรียนนอก อย่าบอกนะว่าเรียนไม่จบเหมือนกัน
ใช่
ฉันว่าแล้ว ชีวิตเราไม่เหมือนกับหยงเลยเนาะ มีกระเป๋าแพงๆใช้ มีเสื้อผ้าสวยๆใส่
ไม่เป็นไรนะแก ถ้าเราขยันมากพอ สักวันเรามีแน่นอน
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
แกไปเถอะ เดี๋ยวฉันรอตรงนี้
ท่านประธานครับ ทำไมไม่กินข้าวที่ร้านอาหารล่ะครับ ผมตามหาอยู่ตั้งนาน
ฉันว่าบรรยากาศในนั้นมันไม่ค่อยน่าอยู่สักเท่าไหร่นะ นายไปยกเลิกค่าอาหารให้ฉันด้วยนะ ฉันไม่ได้กิน
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันว่าจะซื้อร้านนั้นแล้วเอามาตกแต่งใหม่ นายไปซื้อร้านนั้นแล้วใส่เป็นชื่อเพื่อนของฉันนะ
ได้ครับ
คุณลูกค้าครับ ค่าอาหารใครจะเป็นคนจ่ายล่ะครับ
ก็ไหนว่ามีคนจ่ายแล้วไงคะ
ทีแรกก็มีคนแจ้งไว้แบบนั้น แต่เขาเพิ่งแจ้งยกเลิกเพราะไม่ได้มาทานด้วยนะครับ
แล้วค่าอาหารเท่าไหร่
ทั้งหมด 25,000 บาทครับ
อะไรนะ
กิ๊ก เธอจะพาฉันกลับมาที่นี่ทำไม
ก็ไหนแกบอกว่าอยากกินอาหารร้านนี้ไม่ใช่หรอ ฉันก็เลยจองห้อง VIP ให้ไง คนอื่นจะได้ไม่ดูถูกแก ไป อ้าวหยง ยังไม่กลับอีกเหรอ หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ค่าอาหารแค่นี้ เดี๋ยวฉันจ่ายให้นะ แต่ว่าจะจ่ายธรรมดาก็คงไม่ได้ ฉันจะให้โอกาสเธอขอโทษแพมก่อน
ไม่เป็นไรหรอกกิ๊ก เรื่องมันผ่านมาแล้ว อย่าไปใส่ใจเลยนะ
ไม่ได้ ในฐานะที่แกเป็นเจ้าของร้าน แกต้องจัดการเลยนะ
แพม ฉันขอโทษนะ คือฉันไม่รู้จริงๆว่าแกเป็นเจ้าของร้าน ต่อไปฉันจะไม่มองคนจากภายนอกอีก ฉันขอโทษนะแพม
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ถือสา เธอกลับไปเถอะ
ผมขอโทษนะครับ คือ ผมไม่รู้ว่าคุณคือเจ้าของร้านคนใหม่นะครับ
ถึงเพื่อนฉันจะให้อภัย แต่ฉันไม่ ฉันไล่นายออก
เดี๋ยวก่อนนะกิ๊ก แกรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นเจ้าของร้าน
จริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นแม่ค้าหรอก ฉันเป็นเจ้าของโรงงานขนมที่แกกินเมื่อกี้ไง
ฉันว่าแล้ว นี่แกปลอมตัวมาใช่ไหม
ใช่ ฉันเห็นว่าแกชอบร้านนี้ ฉันก็เลยซื้อให้
ฮะ อะไรนะ แกซื้อร้านนี้ให้ฉันเหรอ ฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกแก
ทำไมล่ะแพม ทำงานก่อสร้างมันเหนื่อยมากเลยนะ ทำงานที่นี่อย่างน้อยก็ไม่ตากแดดตากลมนะ
ท่านประธานครับ ร้านอาหารที่ท่านประธานให้ผมไปซื้อ มีคนซื้อตัดหน้าไปก่อนแล้วครับ
อย่าบอกนะ ว่าแกก็ปลอมตัวมาเหมือนกัน
ตอนแรก ฉันก็แค่จะปลอมตัวมาเพราะกลัวเพื่อนจะเสียหน้า แต่พอโดนหยงดูถูกแล้วก็ไล่ออกมาจากร้าน ฉันเห็นว่าแกโมโหมาก ก็เลยว่าจะซื้อร้านนี้ปลอบใจแกให้แกได้ขายขนม แต่ก็ไม่คิดเลยนะว่าแกจะมาซื้อตัดหน้าฉันซะก่อน
นี่สรุปว่าเราสองคนคิดตรงกัน ฉันก็นึกว่าแกลำบากจริงๆซะอีก
ฉันเองก็คิดเหมือนกัน เอาอย่างนี้ไหม ร้านนี้ ถือว่าเป็นร้านของเรา ดีไหม
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ต่อไปนี้เราจะได้เจอกันบ่อยๆไง
นี่แหละนะที่เขาบอกว่า นกชนิดเดียวกันจะอยู่ในฝูงเดียวกัน ส่วนคนที่ศีลเสมอกันจะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กัน